เอาไว้แบบนี้มันดีแล้ว ปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็สุขใจ ถ้าหากเปิดเผยไป
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงเท่านี้ก็พอใจค่ะ ก็ร้องโดยน้อง Hannah นะคะอ่า โฟร์อีฟ featuring กับน้อง Burdy ค่ะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมานะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ใช้ประกอบอ่าซีรีส์เรื่อง One Love นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเพลงนี้น่าจะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง jojo miracle ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เท่านี้ที่พอใจ Hannah โฟร์อีฟ featuring กับ Burdy ค่ะ หนุ่มน้อยหน้าใสๆเลย
พอฮู้และก็เข้าใจ ก็ยอมให้เป็นแบบนี
ปก้ป้องเพื่อนเนาะ
ความฮักที่มี ความฮักที่เจ้าบ่เค
อย่ากินเยอะ อย่าดื่มเยอะ
ยฮู้เลย เพราะว่ายังบ่ทันแน่ใจ ว่าเจ้านั้นจะมีไผก็เลยต้องขอมีเจ้าไว้ข้างเดียว
ค่อนข้างจะเอาเรื่องนะคะเนี่ยนางเอก เอ็ม วีของเรา
เจ้าคงจะบ่ว่ากัน
อุ้ยเสียอารมณ์เลย
และคงจะบ่สนใจ
ยังงอนอยู่ยังงอนอยู่
ที่เคยทำลงไป สัญญาจะบ่กวนใจ เก็บเอาไว้คนเดียวก็พอแล้วเก็บเอาไว้คนเดียวก็พอใจ
โอ้ย นักเรียนใหม่มาค่ะ
บ่อยากให้เจ้า บ่อยากให้ฮู้ความจริงที่ออกจากใจ ปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็ดีแล้ว ปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็สุขใจ ถ้าหากเปิ ดเผยไปแล้วเจ้าบ่ฮั
โอ้ยมีเช็ดปงเช็ดปากอืม
ก มันจะเจ็บ
ใช่ย่อยนะนักเรียนใหม่คนนี้น่ะ โอ้ยหนุ่มน้อยของเราเศร้าเลยค่ะ
พอฮู้และก็เข้าใจ แต่ก็ยอมให้เป็นแบบนี้ ความฮักที่มีสิ่งที่ดีๆได้เท่านี้ค่อยก็พอใจ ขอเพียงเจ้าบ่ห่างหายไป และเพียงเจ้าได้อยู่ใกล้ๆ
เขาไม่สนใจเลยเนาะ
แต่อยากจะขอมีเจ้าไว้ข้างเดียว เจ้าคงจะบ่ว่ากัน และคงจะบ่สนใจ ที่เคยทำลงไป สัญญาจะบ่กวนใจ เก็บเอาไว้คนเดียวก็พอแล้ว เก็บเอาไว้คนเดียวก็พอใจ บ่อยากให้เจ้า บ่อยากให้ฮู้ความจริงที่ออกจากใจ
โอ้ยดูเศร้าๆซีเรียสนะคะเนี่ย
ปล่อยเอาไว้แบบนี้มันดีแล้วปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็สุขใจ
โอ้ หนุ่มใหม่มีผู้หญิงแล้ว โอ้ย โอ้ย
ถ้าหากเปิดเผยไป แล้วเจ้าบ่ฮั
เสียใจเลยน้องแฮนนาของเรา
ก มันจะเจ็บกว่า ได้เป็นเพียงคนที่อยู่ใกล้ๆแต่ว่าใจยังคงต้องการ
ถึงคอยจะทำได้เพียงเท่านั้นแต่ใจ
แต่ใจยังคงเฮียกหอ
โอ้ยฟิน
เก็บเอาไว้คนเดียวก็พอแล้วเก็บืเอาไว้คนเดียวก็พอใจ
อ ม พวงกุญแจ
บ่อยากให้เจ้าบ่อยากให้ฮู้ความจริงที่ออกจากใจ เอาไว้แบบนี้มันดีแล้ว
ปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็สุข
อืม happy ending เลย
ถ้าหากเปิดเผยไป
มีกอดกันด้วยอ่ะ
ถ้าหากเปิดเผยไป
โอ้ยจับมืออีกโอ้
ถ้าหากเปิดเผ
ยฟิน
ยไป แล้วเจ้าบ่ฮัก
มันเด็ดตรงนี้ค่ะ โอ้โห ฉันรักเธอพูดแบบสุภาพสุภาพหน่อยนะคะ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงเท่านี้ก็พอใจค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะซึ้งกินใจ มากๆเลยค่ะ นักร้องของเราทั้งสองคนก็เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะ เขาร้องผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ดูไปฟินไปมีทุกรสทุกอารมณ์ในเพลงเพลงนี้เลยเพลงที่หลงรักเพื่อนนะคะ ได้แต่แอบมองแอบห่วงเขาอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็เพลงนี้นะคะ ผู้สาวของเราค่อนข้างที่จะเอาใจหน่อยๆนึงเนาะดูขี้วีนนิดๆนะคะ ก็ ผู้สาวของเรานะสิคะไปหลงรักหนุ่มใหม่ที่เข้ามาเรียนค่ะ พอหลงรักแล้วก็ไปดูหนังไปกินข้าวด้วยกันก็เออเริ่มมีรักแล้วเนาะเริ่มผูกพันนะคะแต่ที่ไหนได้ล่ะคะหนุ่มใหม่ของเราเนี่ยเขามีผู้สาวอยู่แล้วค่ะ ก็ทำให้น้องแฮนนาเนี่ยอกหักเสียใจเลยค่ะ โอ้โหน้อง burdy ของเรานะคะ ก็ไม่รอช้าสิคะก็ปลอบใจเพื่อนนะคะ ทุกอย่างต้องให้เวลาสู้ๆเป็นการให้กำลังใจกันที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็รักเขาอะแต่ก็ไม่กล้าบอกเขาอะเนาะให้มันเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วนะ กลัวบอกไปแล้วเนี่ยเจ้าอะจะไม่รักเรากลับคืนนะสิก็กลัวจะเสียเพื่อนนะคะ ก็เลยให้ธรรมชาติมันเป็นไปเนาะแล้วพออ่าน้องแฮนนาเขาอกหักจากผู้บ่าวใหม่นะคะ น้องแฮนนานะคะเขาก็แบบ น้อง burdy ของเราก็เหมือนกับมีความหวังอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เออกลับมาเออเหมือนกับเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เอาพวงกุญแจให้กันเนาะก็ตะมุตะมิมากๆเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็ happy ending ค่ะ ดูไปยิ้มตามฟินเพลินๆเลยนะคะ เพลงนี้เขา ถ่ายทอดออกมาได้น่ารักดีค่ะ ก็เพลงนี้นะคะเขาก็เอาใช้ประกอบอ่าซีรีส์เรื่อง One Love นะคะยังไงก็ลองไปติดตามกันดูนะคะ เป็นหนังที่ซีรีส์ที่สนุกสนุกเพลินๆอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ามันเด็ดตรงสุดท้ายนี่สิคะที่เขาบอกว่ากูรักมึงฉันรักเธอค่ะ เด็ดมากๆเลยค่ะ ทิ้งท้ายแบบ happy ending ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ นี่นะคะเป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆอีกเพลงหนึ่งเลยค่ะ ดูไปยิ้มตามฟินฟินมากๆเลยค่ะตะมุตะมิดีนะคะ ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ฟังสบายๆเนาะตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้น เพราะเพลงของเรานะคะเขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมานะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง jojo miracle ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แต่บอกก่อนนะคะเมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนค่ะ เมย์จะอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ เอฟ ซี ของเมย์ได้ฟังก่อนนะคะ หวังว่า เอฟ ซี ของเมย์คงเข้าใจนะคะ แล้วก็เมย์จะทยอย reaction เพลงที่ปล่อยมาได้สักพักค่ะอ่ายังไงคลิปนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บายบาย โชคดี
เอาไว้แบบนี้มันดีแล้ว
ปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็สุข
ใจ
ถ้าหากเปิดเผยไป
ถ้าหากเปิดเผยไป
ถ้าหากเปิดเผยไป แล้วเจ้าบ่ฮัก